นักรบสาวสีแดงเพลิง จงปัดเป่าเมฆหมอกนี้ไป ไร สกาเลตวิชโคโค่
สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้ก็อยู่กับแคลน โอราเคิล ทิงค์แทงค์ เหมือนเดิมเนาะ ก็น่าจะต่อจากคลิปของ ซูซานโอแหละ ก็อย่างที่บอกว่าอยู่ในส่วนของ โอราเคิล ทิงค์แทงค์ สาย Witch นั่นเอง ก็มาพร้อมกับ unit ใบเก่าใช่ไหม unit หน้าเก่าแต่เป็น skill ใหม่กับ Scarlet Witch Coco นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็น unit หนึ่งตัวที่น่าคิดถึงเนาะ แต่ deck มันค่อนข้างจะฝืนเล่นนิดนึง ก็เอาเป็นว่ารับชมเพื่อความบันเทิงนะก็เนื้อหาในคลิปวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้ในคลิปของเรากันเลย เกรดสามใบแรกผมก็จะเป็น Scarlet Witch Coco นั่นเอง ก็คิดถึงเนาะกับ unit อ่าหน้าเก่าที่มาในชุดของภาคใหม่ ก็จำได้ว่าโคโค่เนี่ยมาตั้งแต่ของเวนการ์ดภาคหนึ่งมั้ง น่าจะมาตอนประมาณกลางๆตอนใกล้จบ ก็ skill ของโคโค่ก็คือ auto vanguard เมื่อ unit นี้ ride ทับเกรดสองได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็ได้จั่วฟรีเนาะใบหนึ่ง แล้วก็ Active Vanguard once per turn counter blast หนึ่งและ soul blast การ์ดเกรดสามหนึ่งใบ จั่วการ์ดสองใบ จากนั้นก็เลือกทิ้งการ์ดที่คำว่า Witch ในชื่อการ์ดจากบนมือกี่ใบก็ได้ และคุณได้รับ Imaginary Gift Protect ตามจำนวนการ์ดที่ถูกทิ้งนะครับผม ก็เป็นการ์ดที่สามารถปั๊ม Imaginary Gift Protect ได้นั่นเอง ก็ skill นี้ไม่ได้ระบุเนาะว่าจะเป็น Protect หนึ่ง หรือว่าเป็น Protect สอง นั่นเอง ก็ใส่ไว้เลยสี่ใบกับ Scarlet Witch Coco เกรดสามใบที่สองก็จะเป็นอ่า Wisteria Witch Soso นะครับผม โซโซมีความสามารถสอง skill กับ auto vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี แสดง Imaginary Gift Protect จากบนมือกี่ใบก็ได้ และเลือก unit แถวหน้าคุณสามใบได้รับพลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนอ่าการ์ดการ์ดที่แสดงจนจบ turn ก็ถ้าแสดงสองใบก็บวกไป หมื่น นะครับผม ก็แสดงมากกว่านั้นก็บวก stack ไปทีละ ห้าพัน ห้าพัน นั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่ออยู่ในนี้โจมตี hit vanguard counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ โซโซ่ใส่ไว้สองใบเพราะว่าผมเพราะว่าอ่าเอามาเล่นตามสถานการณ์เนาะเพราะยังไง van หลักก็จะยืนเป็นโคโค่อยู่แล้ว เกรดสามชุดสุดท้ายก็จะเป็นอ่า Brilliant Witch โปโปนะครับผม โปโปมีความสามารถก็คือ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้ากองการ์ดคุณมีสิบใบหรือต่ำกว่า ในการต่อสู้นั้น unit นี้พลังเพิ่มขึ้น หมื่น และคู่แข่งสามารถ call การ์ดจากบนมือได้เพียงแค่เกรดศูนย์เท่านั้นนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไว้เล่นปิดเกมเนาะแต่จริงๆอาจจะไม่ได้ใช้เนาะเพราะยังไงเราก็จะยืนโคโค่จนจบเกมอยู่แล้ว โอกาสใช้มีไหมมีแต่ยากนะครับผมก็แต่ก็ติดไว้เนาะสี่ใบไว้ไปใช้ตามสถานการณ์ ต่อไปไปที่เกรดสองกันเลย เกรดสองชุดแรกของสาย Witch ผมก็จะใช้เปลืองหน่อยนะก็จะเป็น พี อาร์ การ์ดทั้งสองใบเลยก็ พี อาร์ ใบแรกก็เป็น พี อาร์ ที่ออกมานานนานนะผมกับ อ่า อ่าซีฟลูวิสนีนี้นะครับผม ความสามารถมีสอง skill กับ skill แรก Continue จาก soul ครับผมถ้าใน main phase คุณ ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Wish ในชื่อการ์ด การ์ดใบนี้จะเกรดบวกหนึ่งก็เป็นการ์ดเกรดสามใน soul ได้ครับผม แล้วก็ skill นี้เกิดขึ้นใน main phase เนาะจะหาเหลี่ยมใช้เป็นตอน Battle Phase เพื่อเอาไปเล่นกับอ่า Battle Sister ไม่ได้นะ แล้วก็ Active Rear Guard นำ unit นี้เข้าสู่ soul ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณ นำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้บนสุดของกองการ์ดของคุณตามลำดับใจชอบนั่นเอง เปิดอนาคตสามใบเนาะ แล้วก็เรียงไว้เลยหัวกอง Witch ชุดที่สองก็จะเป็น โคบอลวิชปูปูนะครับผม ปูปูก็เป็น พี อาร์ การ์ดนะครับผม แต่ออกมาไม่รู้สึกว่าจะได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ สักพักใหญ่เลย ปูปูมีความสามารถสอง skill กับ auto vanguard เมื่อ ride ทับการ์ดเกรดหนึ่งทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ คุณได้รับหนึ่ง Imaginary Gift Protect นะครับผม ก็สามารถเลือกได้นะว่าจะเอาขึ้นมือหรือว่าเอาไว้บนสนาม ถ้าไว้บนสนามก็ ride เกรดสามครั้งต่อไปก็จะเป็น Protect ทู นะครับผม ก็อย่างว่าแหละ Imaginary Gift เราเลือกประเภทใดประเภทหนึ่ง เราต้องใช้ประเภทนั้นยันจบเกมนะครับผม แล้วก็ auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ค่า cost คือแสดงการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือของคุณหนึ่งใบหรือมากกว่า unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ตามจำนวนการ์ดที่แสดงด้วยความสามารถนี้นะครับผม ก็ยิ่งมี Protect หรือว่ามีเอ Perfect Guard เยอะบนมือเนี่ย ก็สามารถแสดงได้นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่ก็ ถ้าไม่เหนือบ่าไปกว่าแรง เราก็จะโชว์แค่ส่วน Protect เนาะ เราก็จะอุบไว้ว่าเราไม่มี Perfect Guard ในมือ เป็นกลยุทธ์ในการเล่นอีกทีนึงนั่นเอง แล้วก็เกรดสองชุดสุดท้ายก็จะเป็น Silent Tom นะครับผม ก็ มาอยู่ชุดของ บี ที ศูนย์ หนึ่ง เลยแบบชุดโบราณมากครับผม Silent Tom มีความสามารถก็คือ Auto Van Rear เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งและพลังเพิ่มขึ้น หกพัน จนจบ turn skill นี้ ห่วยนะครับผม ห่วยจริงๆ แต่ skill เก่งก็คือ Continue Van Rear ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งจะไม่สามารถ call normal unit จากมือลงช่อง guardian ได้ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่ขอแค่เกรดศูนย์ อ่า Protect หรือจะเป็น Quick Shield นะครับผม Quick Shield เป็นการร่ายเนาะอย่างที่ทุกคนเข้าใจสามารถป้องกันได้เหมือนกัน ก็ใส่ไว้แค่นี้เลยสำหรับเกรดสองต่อไปที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งก็ใส่ไว้เลยผมกับ อ่า Sprout Witch Lolo นะครับผม โลโลมีความสามารถสอง skill skill แรก auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมอ่าเมื่อโจมตี hit vanguard ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost counter blast หนึ่งและนำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สามารถเอาตัวเองเข้า soul เพื่อเป็นค่า cost ในการเล่นได้เนาะได้จั่วฟรีด้วย แล้วก็จาก soul auto เมื่อ vanguard ของคุณที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่มีคำว่า Wish ในชื่อการ์ดลงสนาม ค่า cost คือ soul blast หนึ่งและ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard นั่นเอง อ่าได้บอร์ดมาตีฟรีนะครับผมมา boost ฟรีนั่นเอง ก็เกรดหนึ่งที่ติด Witch ก็ใส่ไว้แค่นี้แหละ ต่อไปก็เป็นคอร่อ่าคอเรเมกัสนะครับผม คอเรเมกัสความสามารถคือ auto vanguard rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ดสองใบบนสุดจากกองการ์ดของคุณนำการ์ดเหล่านั้นเรียงไว้บนหัวกองนะครับผม แล้วก็ เขาเรียกว่านะ เมื่อ ride ทับการ์ดที่ความสามารถเมื่อถูก ride ทับ ความจะสามารถเลือกลำดับการใช้งานของความสามารถการ์ดได้ตามใจชอบผม ทำไมเขาต้องเขียนอธิบายอย่างนี้ เพราะว่า การ์ดที่ถูก ride ทับก็จะเป็นในส่วนของตัวเริ่มนั่นเองนะครับผม เมื่อถูก ride ทับตัวหนึ่งนั่นเอง ก็สามารถใช้งาน skill ของคอเร่ก่อนก็ได้ เพื่อการันตีว่าหัวกองเราจะเป็นการ์ดที่เราอยากเล่นหรือเปล่านั่นเอง แล้วก็ promo นะผมกับ เทพธิดาแห่งขันติโยมิยาโนเมะนะครับผม ไม่ค่อยมีใครใส่กันเนาะก็การ์ดนี้สามารถหาได้ในชุดของ วี ซี ดี ศูนย์ สาม หน้ากล่องทูคุระมิสกินั่นเอง skill ของ อายาโนเมะนะครับผม ความสามารถคือ Active Rear Guard Counter Blast หนึ่งและ Retire Unit นี้ จั่วการ์ดสามใบครับผม และเมื่อจบ turn นี้คุณทิ้งการ์ดจากมือสามใบ เป็นการจั่วตัวเล่นนั่นเอง จะใช้งาน skill ของนีนี้เพื่อดูอนาคตก่อนแล้วก็จั่วขึ้นมาก็ได้นะครับผม หรือว่าใช้เรื่อยๆ ใช้เล่นๆเนี่ยแหละหาจั่วหาตัวเล่น แล้วเวลาได้เช็คก็ทิ้งอย่างอื่นเอา ประมาณนี้ครับผม ต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับผม อ่า ผมขอเริ่มจากตัวเริ่มก่อนแล้วกัน ตัวเริ่มก็จะเป็น Whiteness Rabbit นะครับผม ก็ตัวเริ่ม Oracle Think Tank ครับผม ไม่ค่อยมีใครใส่กันหรอก ส่วนใหญ่จะไปใส่เป็น Rosen Magus ซะมากกว่านั่นเอง ก็ skill เมื่อถูก ride ทับจั่วหนึ่ง ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้รับหนึ่ง Quick Shield ตามกฎของ Format V ของฉบับอ่า Vanguard ไทยเนาะ Trigger ก็จะใส่เป็นในส่วนของ Critical หกใบกับ Psychic Bird แล้วก็ Oracle Guardian Nike นะครับผม แล้วก็ Draw Trigger ผมกับอ่า Miracle Key นะครับผมก็เป็นสอง art เนาะ มันเท่ดีผมใส่ไว้สอง art อ่า Draw Perfect Guard ครับผมกับ ชื่ออะไรเนี่ย Weather Forecaster Miss Miss นะครับผม แล้วก็ Heal Trigger สอง art ผมกับ อ่า Sphere Magus ครับผมก็เป็นสอง art เนาะใส่ไว้เอาน่ารักพอ ก็ถามว่าทำไมถึงใส่เป็น draw หกทั้งที่ Oracle เนี่ยมีจุดเด่นก็คือการดูหัวกองและการจั่ว อ่าสาย Witch นะครับผมแน่นอนว่าเป็นการ์ดที่ใช้การ์ดในมือเพื่อทำ combo ค่อนข้างที่จะเยอะ และมือมันค่อนข้างที่จะขาด ก็ยิ่งถ้าใช้ skill ของอ่า อ่าเจ้าโคโค่เนี่ย เราต้องการทิ้ง การ์ดที่ติดชื่อ Witch ใช่ไหมเพื่อเอา protect ขึ้นมือ ก็สามารถ เขาเรียกอะไรอะ draw trigger ในส่วนนี้ก็สามารถเติมตัวเล่นที่เราขาดหายและทิ้งไปได้นั่นเอง ก็ตามนี้ผมสำหรับ trigger set ต่อไปที่ combo test กันเลย เข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันนะครับ เช่นเคยผมทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสาธิตนั่นเอง แล้วก็ในส่วนตรงขอบคุณผู้สนับสนุนผมจะทำการขึ้นเป็น insert ให้ละกันเนาะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการถ่ายทำคลิปนั่นเอง พูดง่ายๆคือผมช่วงนี้ผมจะรีบปั่นคลิปนะครับผมเพื่อให้มันทันท่วงทีกับของใหม่ที่จะลงนะฮะ ก็พร้อมแล้วก็ stand up Vanguard Whiteness Rabbit อ่าสับกองก่อน ก็ผมจะเริ่มในบทบาทของ Player ทู แล้วกันเนาะ โอเค Stand and Draw อ่า ride ครับผมเป็น Spawish Lolo skill ของ White Rabbit จั่วหนึ่งได้รับหนึ่ง Quick Shield คอคอเร่เมกัสดู top สองฮะ อ่าไว้อย่างนี้ครับผมเป็น heal trigger ก็ได้ แล้วก็เริ่ม battle phase นะผมเอาเป็น โลโลเปิดก่อนก็ได้ฮะได้เช็ค heal trigger ส่งพลังให้กับคอเร่ คอเร่โจมตี หมื่นแปดพัน คู่แข่งตีมารับ damage เล่นได้นะครับผม damage check อ่าไม่มี trigger แน่นอนอยู่แล้ว นี้เริ่ม turn stand and draw อ่า ride ครับผม โคบอวิชปุปุ skill ครับผมเมื่อไรทับเกรดหนึ่ง ผมทำการทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ และเนื่องจากเป็นการสาธิตนะผม ผมจะทำการทิ้ง Quick Shield ได้รับหนึ่ง Protect ผมจะเลือกเป็น ดูตามสถานการณ์นะ อ่าผมเลือกเป็นที่จะเป็น Protect หนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะโยน Protect สองออกไป จากนั้นก็ไม่มีอะไรละ Battle Phase นะ โจมตีฮะ เก้าพัน Drive Check ไม่มี trigger ฮะคอเร่โจมตีต่อ ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็คู่แข่งตีมารับ damage เล่นนะหนึ่ง สองคีพลัง สามไม่มีสี่ไม่มีอ่ะห้า damage นะ สมมติให้ เริ่ม turn stand and draw ride ครับผม Scarlet Witch Coco Imaginary Gift Protect หนึ่งนะครับผม จริงๆที่ทำคลิปวิทเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก มาอวด sleeve นะผม <laughs> อวด sleeve ที่ทำที่ใส่ Protect ไว้ อ่ะทีนี้เราไม่มีเกรดสามใน soul เนาะแต่เนื่องจาก ride ทับเกรดสองจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ของ โลโลฮะ soul blast หนึ่ง Superior Call ครับผม หลัง vanguard เลย จากนั้นก็ทำการ call ครับผม call เป็นนินิ นำเข้า soul ฮะ ดูอนาคตสามใบหนึ่งสองสามอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเนาะเราสามารถเรียงลำดับได้ ผมจะเรียงลำดับไว้อย่างนี้แล้วกัน ก็เป็นจั่ว เป็น draw trigger จั่ว แล้วก็นี่จั่ว อะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็ อย่างนี้ครับผม ผมจะเรียงเป็น draw trigger ตั้งล่างสองใบ แล้วก็เป็น normal หนึ่งใบ จากนั้นใช้งาน skill ของโคโค่ฮะหนึ่ง counter blast นะ และหนึ่ง soul blast การ์ดเกรดสามอยู่ใน soul นับเป็นเกรดสามใน main phase จั่วการ์ดสองใบฮะหนึ่งสอง จากนั้นทิ้ง Witch กี่ใบกี่ใบก็ได้นะ และได้รับ protect ตามนั้นนั่นเอง ผมเลือกที่จะไม่ทิ้งสักใบเลยครับผมไม่ได้ protect แต่ไม่เป็นไรฮะ ลงคอเร่เมกัสดูสองฮะ โอ้ค่อนข้างจะดีเนาะเราจะไว้อย่างนี้ฮิวหัวกอง แล้วก็ normal อีกใบหนึ่งเอ้ยแล้วก็ draw จะได้จั่วเป็นใบที่สามนั่นเอง ก็จะได้ไม่ได้จั่วฮิวขึ้นมือเนาะจะได้ไม่เสียเปล่า ทีนี้ก็ call เป็น Silent Tom สองใบครับผม อ่ากด skill Silent Tom สองตัว ปัดพลังหกพัน ขออนุญาตเป็นลูกเต๋าสีแดง ทีนี้ก็ Battle Phase นะ Scarlet Witch Coco โจมตีพลัง สองหมื่น เห็นอนาคตนะ First Check Heal Trigger ส่งพลังให้กับ Silent Tom ฟื้นฟูหนึ่ง damage Second Check Draw Trigger พลังให้กับ Silent Tom จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้น skill ของอ่าโลโลฮะหนึ่ง counter blast เอาตัวเองเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ Silent Tom โจมตีอะไม่เอา normal นับพลังกันนะเก้าบวกแปดสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหมื่นสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดบวกหกพัน สามหมื่นสาม สามหมื่นสาม vanguard ทีนี้คู่แข่งตีมาอ่ะผมรับ dam แล้วกัน dam check ที่พลังอะเป็นห้า dam เหมือนเดิม เริ่ม turn อีกที stand and draw ชึบอ่ะผมทำการ ride ให้ผมอ่าวิสเทเรียวิสโซโซ protect one นะทีนี้ protect เรามีสามใบนะครับผม แถวหน้ายังไงก็ปัดหมื่นห้าทีนี้ผมไม่สะใจอะทำการ call อ่าโยมิยาโมเนะชื่ออะไรอ่านยากมากเลย counter blast นะจั่วสามหนึ่งสองสามห้าค่อนข้างที่จะดีนะ จบ turn ทิ้งมือสาม call เป็นอันนี้ต้อง retire call เป็นคอเร่เมกานะดูสองอ่ะไว้หัวกองหนึ่งใบ นี่ก็ Battle Phase นะโลโซโซโจมตี พลังตอนนี้เป็นสองหมื่น skill อะแสดง protect กี่ใบก็ได้หนึ่งสองสามพลังเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นห้าพันแถวหน้าครับผม ได้ check first heal ครับผม ส่งพลังให้กับ Silent Tom ตัวขวา second นะ ไม่มี trigger นี่ก็เราก็จะตีตีไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกองเหลือประมาณต่ำกว่าสิบเนาะก็จริงๆจะไปใส่เป็นในส่วนของซูซาโนะก็ได้ เพราะ deck นั้นค่อนข้างที่จะเปิดกองโหดมากเลย ก็มีเพียงเท่านี้การสำหรับ Oracle กับอ่า Oracle Think Tank สาย Witch นั่นเอง โอเค เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Deck Profile อ่า Oracle Think Tank สาย Witch นั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสายการเล่นที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ไม่ใช่ คือมันฝืนเล่นมากเกินไปผมสำหรับสายนี้ มันไม่ถ้าถามว่าเก่งไหมมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะครับผม สู้ใครไม่ได้นอกจากมีเซต protect ประดับหน้าแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ เออถ้าเจอกาบิเอลปั๊มกระทบวันก็น่า retire หรือถ้าเจอ clan อื่นที่พอโหดได้ก็โจมตีไปหนึ่งวันก็น่าจะตาย ก็เรียกได้ว่าดูเป็นความบันเทิงเนาะเอออย่าไปหาเล่นเลย แล้วยิ่งใช้เสียการ์ดสองใบแล้วก็ ถ้าจะเล่นยาก ถ้าจะทำยากและเล่นยากขนาดนี้ก็ อ่า ดีให้รู้ว่าดีก็ได้ครับผม ให้ผมเล่นคนเดียว ผมเลยพูดว่าคอนเทนต์อ่าสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับ Scarlet Witch Coco วันนี้ไม่อ่านชื่อเต็มแล้ววะ เฉยๆ เพื่อความ perfect ของคุณออเนาะ อ่า นั่นแหละครับผม ก็มีอะไรก็สวัสดี ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับ Pmc Fighter เนาะ ขอบคุณชอบขอบคุณที่เสียเวลาเข้าไปดูคลิปนี้กันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย